สวัสดีครับ ผม รองศาสตราจารย์ดร.สันทัดวิเชียรโชติ สังกัด ศูนย์วิจัยความเป็นเลิศผลิตภัณฑ์เสริมอาหารและอาหารเพื่อสุขภาพ คณะอุตสาหกรรมเกษตร มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ปัจจุบันเนี่ยมีผู้ป่วยโรคไตเพิ่มขึ้นจำนวนมาก โดยมีข้อมูลว่ามีผู้ป่วยโรคไตในประเทศไทยปีละไม่น้อยกว่า 8 ล้านคน ซึ่งเป็นที่มาของในการคิดค้นผลิตภัณฑ์เหล่านี้ เนื่องจากผลิตภัณฑ์เหล่านี้ คิดว่าจะสามารถช่วยผู้ป่วยโรคไตได้ อีกทั้งสามารถใช้กับบุคคลทั่วไปที่จะสามารถลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคไตได้ครับ ผู้ป่วยโรคไตเนี่ยปัญหาหลักเกิดจากการคั่งของสารพิษที่อยู่ในร่างกาย เราก็เลยมีแนวคิดว่าจะทำยังไงให้ลดการคั่งของสารพิษเหล่านั้น โดยการนำส่วนผสมที่เรียกว่าพรีไบโอติก ซึ่งเป็นใยอาหารชนิดพิเศษ ผสมกับจุลินทรีย์โปรไบโอติก ซึ่งเป็นจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ เมื่อมารวมกัน สาร2ตัวนี้สามารถที่จะลดปริมาณการคั่งของสารพิษในร่างกายที่เกิดจากโรคไตได้ครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ เป็นส่วนผสมที่อยู่ในรูปผงครับ โดยที่พรีไบโอติกที่เราผลิตขึ้นมาชื่อทางการค้าว่าไอโซมอนโตโอลิโกแซคคาไรด์ซึ่งเราผลิตขึ้นมาเอง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้มาจาก ข้าวหรือมันสำปะหลังเป็นวัตถุดิบ และเราก็นำมาแปรรูปด้วยกระบวนการทางชีวภาพโดยใช้เอนไซม์ในถังหมัก ซึ่งปัจจุบันสามารถผลิตในระดับ Pilot Scale ได้ที่ขนาดประมาณ 300-600 ลิตรได้ครับ โดยส่วนผสมเมื่อนำมาผสมกันนอกจากพรีกับโปรไบโอติกก็ยังมีสารอาหารตัวอื่นๆ วิตามินแร่ธาตุและก็โปรตีน และสารอาหารอื่นๆ อีกเพื่อให้เป็นไปตามข้อกำหนดของ สำหรับผู้ป่วยโรคไตครับ